สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ครับวันนี้จะพามาดูรถขุดนะครับคูโบต้านะครับผม ครับใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดตรงสีแดงๆให้ด้วยนะครับ ผมตรงช่องติดตามนะครับ ผมเพื่อจะให้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับของกระผมนะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาดูรถขุดนะครับ คูโบต้านะครับ รุ่น สามตันนะครับผม ครับผมรถขุดรุ่นสามตันนะครับผม เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม เอส เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ สามกระบอกสูบนะครับผมแรงม้านะครับ ยี่สิบเก้าจุดหก แรงม้านะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น สามตันเหมือนกันนะครับผมแต่จะไม่ได้ติดแอร์นะครับผมตัวนี้นะครับ ราคานะครับผม ติดแอร์นะครับ จะอยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผมส่วน ตัวธรรมดาครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว เค เอ็กซ์ นะครับผมดูด้านหลังนะครับ หลายท่านถามว่า เค เอ็กซ์ กับ U นะครับ ตัว U นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม เค เอ็กซ์ นะครับจะเป็น ท้ายยาวนะครับผมท้ายจะโผล่มาจาก แท็กนะครับผม แต่ตัว U นะครับ ตัว U จะเป็นท้ายสั้นนะครับผม ท้ายสั้นจะ ไม่ไม่ไม่พ้นจากแท็กนะครับผม ตูดตูดไม่โผล่จากแท็กนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว U นะครับผม ครับ ข้างในนะครับของ ตัวแอร์นะครับผม นี้ก็กว้างนะครับผม สะดวกสบายนะครับผมติดแอร์นะครับ ตอนนี้โครงการโคกหนองนากำลัง เริ่มนะครับ สามตันนะครับ ลูกค้า มาดูเยอะนะครับผมซื้อแล้วเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อไปใช้ใน โครงการโคกหนองนานะครับหารายได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ที่ทางช่องทาง เพจคูโบต้าเจริญชัยนะครับ หรือว่าจะเป็น เพจครอบครัวคูโบต้าเดชอุดมนะครับผม หรือ ทาง YouTube ช่องนี้ได้นะครับ ผมก็จะลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ดู รอบนอกก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถขุดขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับผมใคร อยากสอบถามข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะพาไปดูรถขุดตัว U นะครับ ยู ห้าห้า นะครับผม แล้วก็ตัวแปดตันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หรือใครอยากได้รถแทรกเตอร์นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม เป็นทั้งรถเป็นทั้งเซลล์รถขุดนะครับ ทั้งเซลล์แทรกเตอร์นะครับผมอ่ะ สอบถามได้ครับผมที่คูโบต้าเจริญชัยนะครับสาขาเดชอุดมนะครับผม หรือมาสอบถามโดยตรงกับผมก็ได้ครับเซลล์วิทูลนะครับ อ่าตัวนี้ก็รอส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับผมตัวนี้จะไปทางอำเภอ นาจรวยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มาติดตามดูว่าผมจะ เอาอะไรมาลงให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากผมฝากกด ติดตามด้วยนะครับผมทางเพจนี้นะครับผมปุ่มสีแดงๆนะครับ อยู่ด้านขวามือของท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ